นอนนาค่ะเพื่อนๆนอนนาค่ะ เพื่อนๆจะว่าไปนอนนาจริงนะคะเพื่อนๆค่ะดู นี่ค่ะ หลักเขตที่ดินค่ะเจ็ดขอค่ะบอลอค่ะ หลักเขตที่ดินของสมัยเองค่ะ ของแท้ค่ะของแท้ นอนนาตัวเองค่ะ เพื่อนๆจะว่าไปดู ฝนตกใช่ไหมดีใจนี่คู่ถัง สมัยซื้อเมื่อ สองปีที่แล้วนู่นคู่ถังแล้วก็อุปกรณ์ขุดนะ นี่ค่ะ เสียมซื้อจากตลาดอำเภอลำไปมาเพื่อนๆว่ากี่บาทสองอย่างสี่ร้อยบาทนะ สี่ร้อยบาทอุปกรณ์ขุดปูก็ เดินหารูปูไม่เจอค่ะ รูปูหายไปไหน เทวดาอุตส่าห์ระเบิดรูปูให้สมัยสมัยก็หารูปูยังไม่เจอเลยค่ะเมื่อยก็เลย นั่งดูน้องควายก่อนค่ะ นอนนาตัวเองค่ะ หัวคะนาตัวเองเลยค่ะ หลักเขตของแท้เลยค่ะ หลักเขตที่ดินของตัวเองค่ะ บรรยากาศยามเย็นดู หารูปูไม่เจอก็นอนเล่นบนหัวคะนานี่แหละเพื่อนๆ ปีนี้ไม่ได้กินปูของจริงนะ เย็นไหมคะเพื่อนๆเย็นสบายค่ะ มานั่ง เอาเสื่อมาปูนอนเลย นาตัวเองก็เสื่อปูนอนเลยค่ะเพื่อนๆเสื่อปูนอนน้องควายก็ กินหญ้ากินฟางอยู่น้องอยู่นู่น สมัยก็กะว่ามาขุดปูแล้วก็เอาน้องกลับบ้านด้วยไงค่าเขาเรียกว่าค่าเวลา เขาเรียกว่าทุกนาทีมีค่าเพื่อนๆอยู่คนเดียวก็ทำเอาค่ะ น่าจะเจอสักสัก ปีที่แล้วสมัยก็ได้กินทียี่สิบตัวยี่สิบตัว ปีนี้ยังไม่ได้กินปูสักกระตัว จนจะถึงหน้านาอีกแล้วนะเพื่อนๆ ดูนั่นก็ ต้นพฤกษ์ของสมัยพมนัสค่ะ ดูบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาก็ สุขได้เท่านี้ละค่ะสุขได้เท่าที่เรามีค่ะ สงสัยจะไม่ได้กินแล้วมั้งปูเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรสมัยก็ มีแกงขี้เหล็กแล้ว กะว่าจะได้ปูสักห้าตัวสิบตัวเนาะก็สมัยก็จะเอาไปตำ ไปตำแล้วก็ ตำแล้วก็กองแล้วก็แกงใส่มะละกอค่ะผ้าพายาค่ะ กะว่าจะแกงใส่มะละกอแขกดำไง ดูท่าทางจะไม่ได้กินแล้วจะไม่เจอสักรูเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่งเล่นเลี้ยงควายต่อไปค่ะ ถ้าเจอก็จะขุดแล้วก็จะแกง ถ้าไม่เจอก็อดไปค่ะ